สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานนะคะ กับดิฉันณภาพรตอพลค่ะ คุณผู้ชมเองนะคะ ก็สามารถจะติดตามรับชมรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานผ่านทางหน้าจอทีวีที่บ้านได้เลยนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมกดไปที่หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ หรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์นะคะ คุณผู้ชมก็เข้าไปติดตามกันได้ทางแฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสานนะคะ พิมพ์เข้าไปที่คำว่า NBT UBON นะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรับชมได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ออกอากาศเป็นประจำนะคะ ทาง NBT ช่อง สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ คุณ คุณผู้ชมคะ วันนี้เราทำการเปิดตลาดด้วยการนำผลิตภัณฑ์ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์แสงแรก นั่นก็คือปลาแสงแรกจากอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี และนอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจในชุมชนพี่น้องเกษตรกรจากอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้เราได้เกียรติได้รับเกียรติจากทางผู้ร่วมรายการ สาม ท่านด้วยกันนะคะ ซึ่งมาร่วมรายการแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอในวันนี้นะคะ ท่านแรกก็คือคุณแม่สุภาพรคำเมฆหรือว่าแม่ต่ายนะคะ ท่านที่สองก็คือคุณแม่พิมพามาสุขนะคะ หรือว่าแม่หนิงนั่นเอง ท่านที่สามก็คือคุณแม่บางออนสมสุขนะคะ หรือว่าแม่อ่อนนั่นเองนะคะ ทั้งสามท่านมาจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร จากอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องการันตีนะคะ เรื่องของความอร่อยแน่นอนนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่นำมาเป็นของดีเป็นแสงแรกของอุบลราชธานี เดี๋ยวถามแม่ต่ายก่อนดีกว่านะคะ เรื่องของการรวมกลุ่มกันจริงๆแล้วเราเรารวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจของกลุ่มแม่บ้านเนี่ยมานานหรือยังคะ
รวมมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด แล้วค่ะ
ตั้งแต่ปี สี่แปด แล้วนะคะณ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เกือบ ยี่สิบ ปี
ค่ะ <chuckles>
โอ้โหนะคะ นานมากการันตีแบบความอร่อยแน่นอนนะคะ
ค่ะ
พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์กันหน่อยนะ ตอนนั้นที่มารวมตัวกันนี่คือเราได้มองเห็นอะไร เรานำวัตถุดิบแปรรูปอะไรบ้างนะตอนนั้นคะ
เอ่อ สืบเนื่องจากว่าที่บุ่งแมลงของเราอะค่ะ มีแม่น้ำมูลไหลผ่าน แล้วก็ อ่า ชาวบ้านเราได้เลี้ยงปลาในกระชังค่ะ ก็ได้เกิดวิกฤตคือทำให้ปลาเราน่ะราคาตกต่ำ
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยนำปัญหาต่างๆไป อ่า พบกับผู้บังคับบัญชาก็คือท่านนายอำเภอ และทีนี้ท่านเกษตรท่านประมงก็เข้ามา
ค่ะ
อ่า แนะนำค่ะว่าเราควรทำปลานิลแดดเดียว หรือเอามาแปรรูปเป็นปลาส้มเป็นน้ำพริกต่างๆ มันจะได้เพิ่มมูลค่า จากนั้นก็ได้ต่อยอดธุรกิจมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยในช่วงนั้น
ค่ะค่ะ
เพราะว่าราคาปลานิล ณ ตอนนั้นมันตกต่ำจริง ๆ
ใช่ มันลงอยู่ที่ สามสิบแปด บาท
สามสิบแปด
ค่ะ
บาท ณ ตอนนั้น
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่าที่สว่างวีระวงศ์เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ติดกับแม่น้ำมูลนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะประกอบอาชีพเรื่องของการทำประมง
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงปลาในกระชัง มันก็เลยทำให้
ค่ะ
ทำให้ในช่วงนั้นเปลี่ยนแนวคิดก็เลยมาทำเรื่องของปลา ปลานิลแดดเดียว
ค่ะ
ณ ตอนนั้นที่ทำเริ่มมีสูตรแบบนี้หรือยังคะ หรือว่าทำเป็นสูตรไหนก่อนคะตอนนั้น
อ่า ตอนแรกนะคะ เราก็จะทำเป็นสูตรแบบโบราณที่ว่า
ค่ะ
พ่อแม่เราสอนมานะคะ ก็คือทำเป็นตัวค่ะ
ค่ะ
ทำเป็นตัวทีนี้ว่ามัน
ทำเป็นตัวทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ?
ค่ะ ทำเป็นตัวแต่ว่าเราล้างหมึกล้าง
อืม
ล้าง อ่า ไส้อะไรเลือดอะไรออกให้หมดค่ะ
ค่ะ
ให้สะอาดที่สุดแล้วเราก็มาบั้งบั้งบั้งแล้วก็หมักด้วยเกลือ
ค่ะ
ผงปรุงรส ทีนี้เราก็เอาไปตากแดดดู ปรากฏว่าเราลองผิดลองถูกอยู่ มัน มันคล้ายๆว่าเนื้อมัน มันเยอะ ปลานิลเนื้อมันเยอะ
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้เราชิมดูเนาะ
ค่ะ
มันยังไม่ถึงที่สุด
อืม
ทีนี้เราก็เลยลองมาทำเป็นเส้นๆ
ค่ะ
แบบเหมือนหมูแดดเดียวค่ะ
ก็เลยทำเป็นชิ้น ๆ แบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล่ออกมาเป็นชิ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
ๆแล้วก็เอาไปตากแดด แล้วกระบวนการหมักเหมือนกับที่สมัย
ไปตากแดด
อ่า รุ่นบรรพบุรุษของเราได้สอนไว้ไหมคะ หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนต่อยอดยังไงคะ?
ปรับ ปรับค่ะ ปรับคือเราก็นำเอาพวก พอเรามาทำเป็นเส้นๆแล้วเราก็นำเอาพวก อ่า อะไรล่ะ ขิง
ค่ะ
อ่า ตะไคร้พริกไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
งาขาวงาดำ
อืม
นำมาหมักเป็นรสชาติ อันนี้รสดั้งเดิมเราก็คงไว้ รสดั้งเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวเป็นเส้นอ่า
ค่ะ อืม
อันนี้ดั้งเดิม อันนี้มาใส่ขิง อันนี้มาใส่ตะไคร้ อันนี้มาใส่พริกไทยดำ
ค่ะ
ค่ะ มันก็ทำให้ลูกค้า อ่า กินแล้วเราเอาก้างออก
อืม
กินง่าย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กประถมมัธยมหรือว่า อ่า นักศึกษาหรือว่าวัยทำงานผู้สูงอายุก็ทานง่ายค่ะ
ก็คือทำเป็นหลายสูตร
ใช่
ให้กับ อ่า ลูกค้าได้เลือกด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือปลาเนี่ยมันจะทานง่าย
ค่ะ
แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบเรื่องของพริกไทย
ใช่ ค่ะ
ไม่ชอบเรื่องของขิง ข่า ตะไคร้ หรืออะไรอย่างงี้
ค่ะ
ก็จะมีสูตรที่มันเป็นสูตรออริจินัล สูตรแบบดั้งเดิม
ใช่ค่ะ
หรือว่าสูตรที่มันต้องเติมกลิ่นอะไรที่เป็นแบบธรรมชาติอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มีให้เลือก
มีค่ะ
แล้วกระแสตอบรับดีไหมคะ หลังจากทำแบบนี้ค่ะ
ดีค่ะ ค่ะ ดี
ส่วนใหญ่กลุ่มไหนที่มาซื้อคะ?
เราไปออก ส่วนมากก็จะเป็นวัยทำงานหรือว่านักศึกษา
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
วัยขนาดพวกเรานี่แหละ
ก็คือทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเพราะว่าปลานี่คือคุณแม่
<laughs> ค่ะค่ะ
คุณแม่ต่ายเนี่ย คือเขาเรียกว่าเอาก้างออกแล้ว
ใช่
นะคะ สามารถที่จะไป คือมีไหมคะที่แบบว่าขายเป็นแบบว่าตากแห้งแดดเดียว
ค่ะ
ตากแห้งแล้วเราเอาไปทำประกอบอาหารเอง ก็มีเหมือนกัน
ทำค่ะไป ไปทำเป็นปลานิลผัดฉ่า
อืม
หรือว่าไปเป็นอะไรนะ ลาบปลานิล อะไรอย่างงี้ค่ะได้หมดค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าแพ็กเกจที่นำมาวันนี้เป็นแบบรับประทานได้เลย
ค่ะ ค่ะเรา เรา ถ้าเราไปทำแบบนั้นเราต้องตัดเป็นลูกเต๋าลูก
อืม
ตัดเป็นลูกเต๋าทอดแล้วเราก็จะทำเป็น อ่า ลาบปลานิลแดดเดียว ต้มยำปลานิลแดดเดียวน้ำข้น
ค่ะ
ค่ะ คือทำได้หลายรูปแบบค่ะเป็นปลานิลผัดฉ่า
อืม
อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
ก็หลากหลายเมนูนะคะอันนี้คือเพียงแค่แม่ต่ายคนเดียวนะที่เล่าให้ฟังจริงๆแล้วไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับแม่หนิงด้วยแม่หนิงนี่ก่อนเข้ารายการเห็นคุณแม่บอกว่าโสดนะคะคนนี้
ค่ะ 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 โส
<laughs> โอ้ขาย
โสดนะคะวันนี้เอาโสดทุกคนนั่นแหละวันนี้นะคะเอาเดี๋ยวถามแม่หนิงหน่อยแม่หนิงก็เป็นสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ดค่ะ <chuckles> โสด ค่ะ
ที่สว่างวีระวงศ์เช่นเดียวกันแต่แม่หนิงจะทำเรื่องของสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นเมี่ยง
ใช่ค่ะ เมี่ยงคำ
นะคะเป็นเมี่ยงคำเมี่ยงคำทำมาจากอะไรคะแม่หนิง
สูตรสูตรพิเศษนะคะ นี่เคี่ยวน้ำเคี่ยวนะ จากน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย ใช้เวลามากกว่า สาม ชั่วโมงนะ นี่เก็บได้นานค่ะ
ค่ะ
สมุนไพรใส่ ใส่น้ำเมี่ยงนี่ก็จะมีมะพร้าวคั่วนะคะ มีข่าตะไคร้ แล้วก็มีกะปิอย่างดี แล้วก็มีกุ้งแห้ง แล้วก็มี อ่า อ่า ถั่วคั่ว แล้วก็เคี่ยวนานตั้ง สาม ชั่วโมงน้ำเมี่ยง
โอ้
และสมุนไพรสดนี่ก็จากชุมชนของพวกเรานะคะ มันจะเป็นแบบ เป็นสมุนไพรที่ทานในหนึ่งคำน่ะ มันสามารถลดไข้ลดไอ
อืม
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ เพราะมันจะเป็นสมุนไพรสูตรเผ็ดร้อน สูตรร้อนสูตรเผ็ดของเรา มันผสมได้หมดเลยในใบชะพูหอมขิงนะคะ อ่า มะนาวขมก็จะช่วยแก้หวัดแก้ไอได้นะคะ หนึ่งคำสามารถลดไอลดเสมหะได้เลยนะคะเนี่ยสมุนไพรเรา
โอ้โหนะคะเป็นแบบสูตร
อืม
สูตรลับเลยก็ว่าได้เนาะตั้งแต่
ค่ะ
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 สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเรา
ใช่หาทานยาก
ใช่ หาทานยาก
จริงๆแล้วคือแม่หนิงเริ่มเริ่มคิดสูตรเมี่ยงนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมี่ยงแบบเนี้ยเริ่มคิดคิดสูตรนี้มานานหรือยังคะ
อืม เป็นคนที่ชอบทาน
อืม
จากที่เราไปซื้อทาน แล้วมันจะหวานมันจะหวานหวานไป
มันไม่ถูกปากเหรอคะ อืมหวานไป
แต่เราก็เลยมาทำปรับในสูตรของเราเอง
ค่ะ
คุณ คุณแม่ทำให้ทาน แล้วเราก็มาปรับเพื่อให้ไม่ ไม่หวานมาก คนทานเบาหวาน เขาบอกว่าไม่อยากทานเพราะเป็นเบาหวาน
ค่ะ
แต่ของสูตรเรามันจะไม่หวาน ไม่หวานปลาแรม มันจะออก
กลมกล่อมเนาะ
กลมกล่อมค่ะ
อืมนะคะ
ทานง่าย ทานง่าย
ก็ถือว่าเป็นเป็นรสชาติที่ถูกปากของของคนในบ้านเราด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันไม่ได้หวานไม่ได้เลี่ยนจนเกินไปนะคะก็ถือว่าเข้ากับพื้นที่พื้นเพบ้านเรานั่นเองนะคะอาจากแม่หนิงเดี๋ยวถามแม่ออนหน่อย
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของปลาเหมือนกันนะคะแสดงว่าในช่วงนั้นปลาเริ่มเริ่มที่จะราคาถูกแล้วก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนมาเป็นปลาส้มด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แม่ออนบอกว่าเป็นปลาส้มไร้ก้างก้างไปไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะแม่ออน
ไม่ค่ะ คือคนแก่ก็ทานได้ เพราะว่ามันไม่มีก้าง
ค่ะ
ส่วนมากลูกค้าส่วนมากเขาจะเน้นไม่ให้มีก้าง
อืมค่ะ
ก็คือพี่ต่ายบอกว่าเราจะทำไงปลาส้มอ่ะ ปลาส้มมันเป็นตัว มันก็จะมีก้าง หนูก็เลยคิดว่า เออเราทำปลาแดดเดียวแล้ว เราต้องทำปลาส้มด้วย แต่เราทำเป็นชิ้นเหมือนลูกเต๋า
อืม
ทานง่าย
ค่ะ
ทานง่ายค่ะ
ก็จะทานง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ทำเป็นปลาส้มเนี่ย ปลาส้มส่วนใหญ่เราก็จะเห็นหลายพื้นที่เขาทำกัน
ใช่
ค่ะ
ทำมาจากเขาเรียกว่าปลาตะเพียนบ้าง
ค่ะปลาบึก
หรืออาจจะเป็นปลาอะไรที่ที่ที่เขาทำ
ทำจากปลาบึกปลาสวายเยอะใช่ลูก
ปลาที่เป็นปลา ปลาหนังอย่างนี้ก็มี
อืมปลายี่สก
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นปลาจาก
ปลานิลค่ะ
เป็นปลานิลนะคะ
เป็นปลานิลที่เราเลี้ยงเอง
เป็นปลานิลเลี้ยงเองด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ ตอนนี้ ตามท้องตลาดปลานิลนี้อ่ะอ่ากิโลเท่าไหร่คะ
แปดสิบห้าถึงเก้าสิบค่ะ
แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ นะคะจากในสมัยนั้นที่เรา
ค่ะ สามสิบแปดบาท
สามสิบแปด บาทนะ ยี่สิบปีที่แล้วสมัยที่เราเป็นสาวๆกันอยู่นะตอนนั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูก <chuckles>
ทีนี้บอกให้ฟังหน่อยค่ะว่าขั้นตอนคร่าวๆในการทำปลาส้มของของแม่ออนเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยขั้นตอนคร่าวๆว่าเราใส่ใจทุกขั้นตอนยังไงบ้างทำอะไรยังไงในแต่ละขั้นตอน
ทำเหมือนปลาแดดเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
เน้นที่เราจะเอาก้างออกให้หมดและแช่น้ำเกลือ ประมาณสามชั่วโมง แล้วเรามาทำล้างให้สะอาดจนน้ำใส แล้วเราจะมาแช่น้ำเกลือ
ค่ะ
หลังจากที่แช่น้ำเกลืออยู่ประมาณสามชั่วโมง เราก็จะมาคลุกเคล้ากับเกลือ แล้วก็กระเทียมที่เราบุ ไม่ต้องตำนะคะ ไม่ให้ละเอียดค่ะแค่บุค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็จะหมัก
ทุบๆแบบนี้
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
บุนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีข้าว ข้าวเราต้องล้างแล้วก็ใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำ ก็อีกประมาณสามชั่วโมง เราถึงจะคลุกใส่กันอีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วอีกหนึ่งชั่วโมงผ่านไป เราต้องมีน้ำซาวข้าวด้วยค่ะ สูตรลับของเราคือเราใส่น้ำซาวข้าวค่ะ
ค่ะ
มันจะเปรี้ยว
คุณสมบัติเคล็ดลับของน้ำซาวข้าวที่แม่ออนบอกนี้มันมีคุณสมบัติช่วยทำอะไรในปลาส้มคะ
ตัดให้ปลาไม่คาวค่ะ แล้วปลาเราสีใช่ค่ะ
ดับกลิ่นด้วย
ดับกลิ่นแล้วก็ปลาส้มเราสีสวย ไม่เชื่อเรามีให้ชิมค่ะ
โอ้โหนะคะการันตี
<chuckles> วันนี้พร้อม
การันตีเลยค่ะ การันตีปลาส้มค่ะ
การันตีด้วยและที่สำคัญเดี๋ยวให้แม่ต่ายเล่าให้ฟังหน่อยวันนี้มีรางวัลมาด้วยรางวัลจากที่ไหนยังไงคะมาโชว์เรื่องของการันตีของความสดสะอาดอร่อยมีอย.
อ่า อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับรองด้วย
ก็จากที่ว่าเราเริ่มต้นกับ ผู้ที่มีอุดมการณ์เดียวกันเนาะมีทัศนคติเดียวกันก็คือทำให้เราอ่าฝ่าฟัน
ค่ะ
เรื่องของการผลิตสินค้า อ่าให้ได้มาตรฐานคือรางวัลที่เราได้ก็จะมีรางวัล โอท็อปนะคะห้าดาวระดับประเทศนะคะ
ค่ะตัวนี้นะ
ค่ะแล้วก็จะมีรางวัล อย. Quality Award นะคะตัวนี้นะคะอันนี้แจ่วบองเราค่ะแจ่วบองเราได้
ค่ะ
อย. Quality Award นะคะและตัวนี้ก็จะเป็นอ่า อ่าปลานิลเดียวไร้ก้างนะคะ
ค่ะ
ปลานิลแดดเดียว
อันนี้ อ่ารางวัล อย. Quality Award ปีที่แล้วค่ะ อันนี้ก็ความภูมิใจของเราอันนี้ก็คือรางวัลสถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับชาตินะคะรับโล่รางวัลจากในหลวงของเรานะคะ อันนี้ค่ะ
โอ้โหนะคะคือ
ค่ะ ค่ะ
รางวัลนี่โต๊ะแทบจะไม่มีที่วางพอแล้วนะคะรางวัลเยอะมากการันตีความอร่อยความสดใหม่และที่สำคัญถูกอกถูกใจของลูกค้าที่มาซื้อมาอุดหนุนนะคะของผลิตภัณฑ์จากสว่างวีระวงศ์โดยฝีมือของคุณแม่แม่แล้วก็แม่ทั้งสามแม่นี้นะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ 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 ค่ะนี่ก็คือรางวัลแจ่วบองเราแจ่วบองเรามีให้ชิมด้วยนะคะ
ค่ะโอ้
ปลานิลแดดเดียวก็มีให้ชิมลูก
ค่ะนะคะก็โอ้โหต้องบอกว่า ไม่ลองชิมไม่ได้แล้วนะคะยังไงก็คุณผู้ชมเองถ้าหากว่าอยากจะสั่งจองหรือว่าติดต่อยังไงก็
ค่ะ
ทักสดๆมาในรายการกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อน
ค่ะ
แต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาชิมกันหน่อยว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมฮะ ครับ จากไหนเนี่ย ฮัลโหล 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 ใครเนี่ย ฮัลโหล อะไรอ่ะ โทรมาไม่พูดอ่ะ แล้วฮัลโหลไปก็ไม่ได้ยินติดต่อเรื่องอะไรก็จะไม่รู้เรื่องกันเลยนะเนี่ย เออ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ หายไปไหนตั้งสามหมื่นยังไม่ได้กดอะไรเลย
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ การเผาวัสดุการเกษตร ไฟป่า และกระบวนการอุตสาหกรรม ถ้าเข้าไปถึงถุงลมในปอด เป็นผลทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ และโรคปอดต่างๆ ทำให้การทำงานของปอดเสื่อมประสิทธิภาพลง เราสามารถช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ง่ายๆ เช่น งดเผาขยะ งดจุดธูป เปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้า ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ ปลูกต้นไม้ฟอกอากาศ ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล หมั่นเช็คสภาพรถเพื่อลดควันดำ หมั่นทำความสะอาดบ้าน แค่นี้ก็ช่วยโลกช่วยเราให้ปลอดภัยจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วนะครับ
ติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมกับรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานค่ะ เราอยู่กันกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ พี่น้องเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านจากอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะ วันนี้นำผลิตภัณฑ์จากปลานะคะ ที่สำคัญเป็นปลานิลที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ตอนนี้นะคะ ขายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชิมวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมที่ชมผ่านทางออนไลน์กันหน่อยนะคะมีคุณน้อยหากิ้งนะคะ ส่งรูปหัวใจดวงโตมาเลยนะคะ แล้วก็มีอาจารย์ปัญญาแพงเหล่าค่ะ บอกว่าขอบคุณข่าวสารมากนะครับ แล้วก็ส่งรูปหัวใจมาให้ด้วย แล้วก็มีคุณไพวันคำจริงนะคะ พี่หม่องของเรานั่นเองนะคะบอกว่าว้าวว้าวรับชมอยู่ที่สว่างวีระวงศ์ด้วยนะคะติดตามแม่ๆทั้งสามท่านด้วยแล้วก็มีคุณบาสด้วยติดตามจากนครพนมนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาชิมกันหน่อยนะคะคุณแม่บอกว่าการันตีความอร่อยจากป้ายจากใบประกาศจากเกียรตินิยมต่างๆมากมายเลยอร่อยจริงไหมคุณแม่อยากให้ชิมอะไรคะวันนี้
ค่ะชิมปลานิลแดดเดียวค่ะ
เป็นปลานิลแดดเดียว
แล้วก็
สูตรไหนคะวันนี้
อ๋ออันนี้เป็นสูตรพริกไทยดำค่ะ
สูตรพริกไทยดำอ่ะต้องชิมกับ
ค่ะ กับข้าวเหนียวแล้วก็แจ่วบองค่ะ
ข้าวเหนียว
นี่ค่ะลูกข้าวเหนียว
แจ่วบองนี่ก็ทำเองใช่ไหมคะทำเองหมดค่ะเนี่ยค่ะ
ค่ะแจ่วบองทำเองลูก ปลาส้มไร้ก้างค่ะ
อีสานบ้านเราต้องไม่พลาดข้าวเหนียวนะคะนึ่งี
นี่ค่ะ น่ปลานิล
นึ่งมาจากบ้านเลยยังหอมยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ
เนี่ย
กับ โอ้โห
หยิบเลยลูกนี่ชิ้น
ข้าวเหนียวร้อนร้อน
ร้อนมากเป่าหน่อยลูกเป่าหน่อย
ร้อนมากค่ะข้าวเหนียว มันโดนแอร์นิดนึงมันโดนแอร์
เป่าหน่อยเป่าเออเป่าหน่อยลูก
โดนแอร์นิดนึงนะ
เนี่ย นี่ชิ้นนี้ลูกอืม
อ้าวนี่นะคะ
เออกัดเลยลูกชิ้นใหญ่ๆอืม
อันนี้ก็คือทอดมาแล้วจากบ้านนะคะเป็นกรอบนอกนุ่มนะนุ่มในมีหนังติดมาด้วย
ทอดแล้วค่ะกรอบนอกนุ่มในลูก ค่ะ
เป็นพริกไทยดำ
ใช่แล้วก็โรยด้วยงาขาว
นะคะ โรยด้วยงาขาวเนื้อหนึบหนึบนิดนึงนะคะชิมดู
ค่ะ ค่ะ อันนี้แจ่วบอง เนี่ยต่วยกับแจ่วบองนี่ลูกเนี่ยแจ่วบองนี่ลูกแจ่วบองเห็นไหม
ดูหนังค่ะ มีหนังแม่
กัดเลยหนูอย่า <laughs> หนูกัดเอาเนื้อมาเลยอร่อยไหมลูกเนื้อมันนุ่มลูก
หนังมันต้องติดมาด้วยมันต้องหนังออกนะ
อืมค่ะอันนี้
อืมเนื้อแบบว่านุ่ม
ค่ะ
เนื้อนุ่มแล้วก็มีรสชาติความนัวนิดๆเพราะว่าให้ทานกับข้าวเหนียว
ค่ะ ค่ะลูก
อืมให้ทานกับข้าวเหนียว
หนุด
ลงตัวนะ
แซ่บบ่
อืมแซ่บอีหลี
แซ่บเนาะหล่ะเนาะ
แซ่บอีหลีค่ะแซ่บอีหลีอ่า
อันนี้แจ่วบองลูกจิ้มจิ้มเอาปลาจิ้มเลยก็ได้ลูก
ทานกับข้าวเหนียว แจ่วบองนี้
อืม
ต้องทานกับผักไหม
อืม ค่ะ
อ่ะลองดูนะคะอันนี้แจ่วบองสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงทำยังไงคะ
อืมอ่า ค่ะ อันนี้ต้อง ต้องสมุนไพรนี่ต้องสดนะลูก
เดี๋ยวให้ตัก เดี๋ยวแม่นีตักให้นะ
อืมอืมอืมอ่า
นี่
ขออนุญาต
เออ
แจ่ว
ช่วย
มองกล้องเลย
บอง
ขออนุญาตช่วยนะ อืม
อืม
ขออนุญาตช่วยสูตรอย่างนี้นะค
อืม
มันจะหน่วงเนาะ
นั่น
ะ
วันนี้
แซ่บลูกแซ่บ
อื ม
ไม่ไม่เค็มค่ะรสกลมกล่อม
อันนี้คือแจ่วบองจะทานกับแตงกวานะคะเอาขอชิม
นี่นะคะ
อืม
นี่คำเนี้ย
อืมอืม
กับใบชะพูอย่างนี้นะคะ
เอาเอาให้คุณ
อืม
คุณกุ้งชิมอ่ะชิมลูกเนี่ย ห่อใบชะพูให้ลูก
แจ่วบองนี้คือต้องมีความนัวใช่ไหมคะ
ค่ะอร่อยลูก
อืม
อันนี้แจ่วบองห่อด้วยใบชะพู
ใช่
บ้านเราเรียก
ยิ่งแซ่บค่ะ
แซ่บเลย
ว่า อีสานเรียกว่า
เมี่ยงปลาร้า
เมี่ยงปลาร้านะคะนี่คือใบชะ
เมี่ยง
เมี่ยงปลาร้า
พู
เมี่ยง
ลูก
ห่อเป็นเมี่ยง
ชิม ชิมเป็นคำๆเลยนะคะ
คุณกุ้งเอาข้าวใส่อีกลูกอืม
จะรสชาติอีกแบบหนึ่ง
เป็นไงตาย
เป็นไง
ตายปลาส้ม
อืม
ต่อ
อืม
เห็นไหม รสชาติอีกแบบหนึ่งห่อเมี่ยง
รสชาติจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อันนี้ขออนุญาตค่ะปลาส้ม
แล้วก็จะมีความหอม
ใช่
อันนี้ปลาส้มเราอร่อยมากนะคะ
กะไม่ให้เราทานข้าวต่อแล้ว อืมอร่อยอะทุกคนอร่อยอร่อยมากโดยเฉพาะแจ่วบอง
อันนี้ ค่ะ
เอาไปทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ หรือจะเอาไปทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้เมนูอะไรคะ
ปลาส้มไร้ก้างค่ะ
ปลาส้ม
ปลาส้มไร้ก้างแล้วก็ใช้ปลานิล
ใช้ปลานิลทำลูกใช้ปลานิล ค่ะ ปลานิล
ที่เลี้ยงเองด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็เอาไปทำให้สุกแล้วเรียบร้อยไม่มี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก้างทานได้
ค่ะ ค่ะ
คือจะอิ่มแล้วนะแม่ตอน
เออโชว์โชว์ท่านผู้ชมหน่อยลูกแซ่บ
เอาชิม
ว้าย
โอ้แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีแซ่
<laughs> ถูกต้อง
บอีหลี
แซ่บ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 อืม
อืมอ้าวกดไลค์ให้เลย
อ่ะกดไลค์ก็
กดไลค์กดไลค์กด
แซ่บ
แซ่
ไลค์
อีหลีนะคะสมคำล่ำ
บ ใคร
เออ
ลือ
สนใจ
สมคำล่ำลือ
อืม
เป็นปลาส้ม ไร้ก้าง
ไร้ก้างค่ะ
ที่แบบนัว
โดยแม่ออน
ค่ะ
ใช่
อ่าแม่ออนการันตีอีกหน่อยว่าอร่อยมาก
อีกอันนะ
อร่อยค่ะอร่อยมากค่ะ
<laughs>
อ่ามีเมนูอะไรให้ชิมอีกคะ
แล้วจะทำเมี่ยงให้ชิม
เอาเมี่ยงคำอืมเออเมี่ยงเออเออ
แต่ละอย่างที่เราชิมในวันนี้นะคะก็คือเป็น
ใช่
ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า เป็นรสชาติที่เราทำ ทำทานให้มันถูกปากกับคนในพื้นที่คนอีสานบ้านเรานะคะคุณผู้ชมคะเขาจะมีการทาน
ใช่ค่ะ
แจ่วบองข้าวเหนียวแล้วก็ปลาเนี่ยจะมีความนัวนิดๆเพื่อที่จะให้ทาน
ขออนุญาตนะ
อืมให้แม่นิ้งตักก่อนเออตักมาให้น้อง
กับข้าวให้อร่อยอร่อยนั่นเองนะคะ
ค่ะ
คือตอนตอนนี้เริ่มอิ่มแล้ว
เออเคี้ยวลูกเคี้ยวด้วยอีกก็ได้นะ เอาแตงอีกสักคำนี้นิดนึง อืม
คือข้าวมันร้อนมากอะแม่หนูว่าปิดไว้ก่อนนะ
เออร้อนเป่าหน่อยลูกเป่าเป่าเป่า เดี๋ยวจะ
อ่ะชิมเมี่ยงกันหน่อย
เนี่ยเมี่ยงคำนะคะทีนี้เดี๋ยวแม่หนิงกำลังจัดให้ จะได้ตบด้วยหมี่กรอบแซ่บๆ ว้าวว้าวว้าว
แม่แม่แม่หนิงเล่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าการที่เราจะห่อเมี่ยงเนี่ยเราต้องใส่อะไรก่อนขั้นตอนไหนมันถึงจะอร่อยใส่ขนาดไหนประมาณไหน
ค่ะ
อืมใส่มะพร้าวคั่วนะคะ
คะ
อืม
ถั่วคั่วกุ้งแห้งขิงหอมแดงมะนาวแล้วก็พริกค่ะ แล้วก็เผ็ดร้อนแล้วก็ นี่แหละคำเดียวในสมุนไพรน้ำจิ้ม
น้ำน้ำจิ้มราดเนาะ อ้ำเลยลูกอ้ำ
คือคำโตมาก
คำโตมากค่ะ
อ่าอ่าอ่าอ้ำให้ท่านผู้ชมดูหน่อยลูกมองมองนี่เมี่ยง
นี่เนี่ยในหนึ่งคำสมุนไพร
นี่
สมุนไพร
คำทัน
นะคะในหนึ่งคำเนี่ยจะมีสมุนไพรทุกอย่าง
เทียบ
อืมใช่
เลย แล้วสมุนไพรที่อยู่ในคำเดียวเนี่ยคำนี้เนี่ยมันจะช่วยเขาเรียกว่าสรรพคุณอะไรบ้างใน
นาน ใช่ ขับเลือดลมขับเลือด
ค่ะขับเลือด
ร่างกาย
ลมนะเลือดลมไหลเวียนดีนะท้องอืดท้องเฟ้อไข้หวัดเจ็บคอเสมหะได้หมดเลยค่ะเนี่ย
ลม เป็นหวัดก็หาย อืม ค่ะมีประโยชน์
แสดงว่าเมนูนี้คิดขึ้นตอนที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า
อืม
ไหมคะ
ก่อนก่อน
ก่อนค่ะมันมีมานานแล้ว
ก่อนมีมานานแล้ว
มีมานานแล้วแต่ขายดีช่วงโควิด
ขายดีช่วงโควิดนะคะเดี๋ยวช่วงที่เดี๋ยวช่วงที่พิธีกรจะชิมเดี๋ยวคุณแม่เล่าถึงผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะมันคำ
เออค่ะ
อืมอื
โตนิดนึงนะทุกคนนี่
ค่ะอืม
ม
อาชิมกันหน่อยอ้าม
ก็ก็ขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็เป็นปลานิลแดดเดียวแล้วนะคะ อันนี้เรา เราทอด อ่าคือปลานิลนี้เราต้องใช้ปลาสดค่ะ ปลาสดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัดหัวควักไส้ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มา
แดดพึ่งแดดเดียว
เอาแต่เนื้อค่ะ เอาแต่เนื้อแล้วก็ทำเป็นเส้นๆนะคะ ล้างน้ำเกลือให้สะอาดค่อยเอามาหมักสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแจ่วบอง แจ่วบองนี้เราก็จะมีอยู่ในนี้ก็จะมีพวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ เนื้อปลาร้านะคะ
ปลาร้าปลานิล
ค่ะปลาร้าปลานิลเราก็ทำเองที่กลุ่มนะคะ เนี่ยเราคือเนื้อปลานิลนี้เราต้องเอามาสับให้ละเอียดหรือบดค่ะ แล้วทีนี้เสร็จแล้วเราก็ตั้งสูตรแล้วก็เอานำมาคลุกเคล้าผัดนะคะ
ให้สุก
ผัดให้สุกประมาณเกือบสองชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาส้มที่น้องออนเขาเป็น คนรับผิดชอบในการ เป็นสูตรนะคะ แม่ออนเขาก็ทำอร่อยค่ะ คือเขาเน้นต้องใช้ปลาสดแล้วก็เป็นปลานิลที่เราเลี้ยงเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีมีขายนะคะ หน้าร้านของเราก็จะมีวางขายที่ร้านอารมณ์สว่างนะคะ สายวารินพิบูลนะคะ กิโลเมตรที่ยี่สิบสี่ค่ะ อำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะ ทุกอย่างเมี่ยงคำนี่ก็แม่หนิงเขาก็ใส่ใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบชะพูอย่างเงี้ยเขาก็มีมีเกษตรกรปลูกส่งนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นพวก ส่วนสำคัญก็คือน้ำจิ้มต้องอร่อยเนาะ
ต้อง <laughs>
ต้องใส่ใจน้ำน้ำน้ำ
เคี่ยวนาน
น้ำเคี่ยวน้ำเนี่ยค่ะ
เคี่ยว
<laughs>
จะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้ม
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการคัดสรรมาจากชุมชน
ค่ะ อันนี้ชิมหน่อยชิมหน่อยอันนี้น้องใหม่ค่ะ
นี่
น้องใหม่นี่แก้แก้คาว แก้ดับกลิ่นนะคะอ่ะลูกอ่า
อ๋อ ดับกลิ่นนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นขนม
มีกรอบขนมทานเล่นลูก
ขนมทานเล่นมีกรอบ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มค่ะ ค่ะ
มีกรอบนะคะ
โอเค ค่ะ
นุ่ม
อืม
<laughs>
โอเคไหมลูกชิม
อ้ามตลอดเลย
อืมอ้ำเลย อันนี้มีเกาะ น้ำจิน้ำน้ำที่เราเคี่ยวน้ำหมี่ก็ต้องให้มันได้ออกเปรี้ยวออกหวาน
อันนี้ทำเองอีกเหรอคะ
ค่ะสมาชิก ที่กลุ่มเราทำกันค่ะ
สมาชิกในกลุ่ม
แพ็กเกจแบบนี้
ค่ะ อันนี้อ่าอยู่ที่สี่สิบบาทสามกระปุกหนึ่งร้อยนะคะ
มีโปรโมชั่นด้วยวันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจกล่องละสี่สิบนี่คือร้อยยี่สิบนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีกรอบนะคะใช่ ค่ะ ก็จะมี
วันนี้พิเศษร้อยเดียว
ค่ะสามกระปุก ก็จะมีพวกอ่าพริกอ่ามีเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็มีลูกเกด
สามกระปุกร้อยเดียว ค่ะ
แล้วก็มีอ่า หมูหยอง
ค่ะ
ค่ะหน้าหน้าเขา
โอ้โหนะคะทานแก้หิวก็ได้เลยนะคะเป็นของฝาก
ค่ะ ค่ะ ทานเล่นค่ะ เป็นของฝากได้นะคะ
ของที่ระลึกก็ได้
ค่ะ เรามีขายที่ร้านอารมณ์สว่างนะคะ หน้าร้านของเรานะคะหรือจะไปที่กลุ่มหรือมีเบอร์โทรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็มีเบอร์ติดต่อนะคะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะให้คุณแม่ๆได้ฝากผลิตภัณฑ์ของตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะอาแม่ออนฝากหน่อยเรื่องของผลิตภัณฑ์จากปลาส้ม ซื้อได้จากที่ไหนมีส่งทั่วประเทศไหมคะยังไงบ้างค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ขอฝากปลาส้มไร้ก้างด้วยนะคะ มีจำหน่ายที่กลุ่มแล้วก็ทาง
หน้าร้านเรา
ค่ะ
หน้าร้านค่ะ
ที่ร้านอารมณ์สว่าง
หน้าร้านก็มีเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ้าวค่ะอาแม่หนิงฝากเมี่ยงหน่อย
ฝากเมี่ยงนะคะ สมุนไพรโบราณของเรานะคะ อร่อยนะคะ สดชื่นทานแล้วก็สบายตัวด้วย สบายใจด้วยค่ะ <laughs>
ค่ะเพราะว่ามี
สมุนไพร
สมุนไพรเยอะ
สมุนไพร
เยอะ
เป็นสมุนไพรสดจ้ะ
สมุนไพรเยอะนะคะ ไปไหนมาไหนจะเห็นสามแม่แม่นี้ผลิตภัณฑ์พร้อมมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะเอาสุดท้ายแม่ต่ายฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้และที่สำคัญอาจจะมีพื้นที่อื่นที่เขามีพื้นที่ติดกับแม่น้ำแล้วก็อาจจะมีประสบปัญหาเรื่องของราคาปลาราคาสินค้าทางการเกษตรมันตกต่ำแบบนี้
ค่ะ
ใช่
ให้กำลังใจหรือว่าจะต่อยอดองค์ความรู้เพื่อที่จะได้ผลิตภัณฑ์เหมือนเรายังไงบ้างอะให้กำลังใจกันหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ก็ขอฝากท่านผู้ชมนะคะว่าอ่าสิ่งดีๆเราก็บอกต่อเนาะสินค้า
ค่ะ
ในชุมชนของเรากลุ่มแม่บ้านของเราที่เรานำมาต่อยอดนี้ก็คือกลุ่มของเราเลี้ยงปลาในกระชังเองนะคะจุดเริ่มต้นแล้วทีนี้เราก็จะต่อยอดมาเป็นว่าอ่าเรามาทำปลานิลแดดเดียวทำปลานิลแดดเดียวไม่พอเราก็เอาปลานิลมาหมักเป็นปลาร้าแล้วก็นำปลาร้ามาทำแจ่วบองนะคะทีนี้ปลานิลแดดเดียวเราสมมติว่าเราตากแดดเดียวแล้วเราขายไม่หมดหรือว่าเรานี่เราก็เอามาทำเป็นเราก็เอามาทำเป็นน้ำพริกเนี่ย
น้ำพริก
น้ำพริกนรกปลาย่างนะคะก็ก็ต่อยอดมาจากปลานิลแล้วก็ปลาส้มถ้าเราสมมติว่าวันนี้เราเอาไปขายมันไม่หมดเราอยากทำปลาส้มหยองเราก็มาเพิ่มมูลค่าได้เป็นปลาส้มหยองนะคะอันนี้น้ำพริกปลาส้มค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือใช้ได้ทุกส่วนทุกขั้นตอน
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อย่างอย่างนี้นะคะเราเรามีแต่แจ่วบองกระปุกใหญ่กระปุกใหญ่แบบนี้เนาะทีนี้เราอยากทำปุกเล็กเราก็เอามาทำเป็นรสแมงดาเ
ใช่
อืม
ผื่อบางลูกค้าบางคนชอบกินแมงดานะคะเราจะเพิ่มเราจะเพิ่มมูลค่าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือคือสินค้าของเราที่กลุ่มค่ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะคะคือให้พยายามคิดว่าในกลุ่มของเรามีอะไรว่างอะไรบ้างให้นำสินค้าที่มีในชุมชนนะคะมาต่อยอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนเรามีเยอะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดศูนย์อุตสาหกรรมภาคเจ็ดหรือว่าราชภัฏ
ประมงอืม
ค่ะ
ม.อุบลอะไรอย่างนี้ท่านพร้อมที่จะดูแลพวกเราอยู่แล้วขอให้เรามีความเข้มแข็งพอนะคะก็ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ การันตีเลย
ค่ะ
ยี่สิบ ปีนะคะ เราสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนแบบนี้นะคะ ถ้า ถ้าหากว่าพื้นที่ไหนหรือว่าใครที่สนใจอยากจะไปดูพื้นที่อยากไปไปดูกระบวนการในการต่อยอดผลิตภัณฑ์ก็สามารถที่จะไปกันได้ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะเราเราเปิดให้คนไปดูงานด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าวันที่ห้านี้ก็จากอำนาจเจริญนะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็น เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะคะคุณผู้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชมคะ แล้วก็ถ้าหากพื้นที่ไหนหรือว่าชุมชนไหนผู้ประกอบการรายไหนกลุ่มไหนกลุ่มแม่แม่กลุ่มไหนจังหวัดไหนนะคะ อยากจะมาให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นสื่อกลางในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มเรายินดีนะคะ
ใช่
รายการนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะคะ ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสามท่าน และก็ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ